ถ้าเดินไปกูจะตายไหมเนี่ย อุ้ยโอ้ย ไอตามเสียงในเกมก็เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสบายดีกันไหมครับสวัสดีครับผม MisterDa นะครับตอนนี้ทุกคนอยู่เกม They Are Here ฉบับ Demo นะครับอ่า วิมีเสียงของปีศาจปะ ใช่ปะคุณผู้ชมได้ยินไหม ซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมแนวสยองขวัญนะครับอ่าหลังจากที่โลกเราถูกยึดครองด้วยปีศาจหรือ alien เนี่ยเราก็ต้องหาที่หลบภัยใช่ไหมครับแต่ไอ้บ้านที่เราหลบภัยเนี่ยมันกลับมีอะไรที่ผิดปกติแฝงอยู่เราไปชมกันสิว่า สิ่งที่แฝงอยู่ในบ้านเรานั้นคือตัวอะไรเอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมพร้อมที่จะตกใจไปกับผมแล้วแล้วก็ เราเชิญไปรับชมกันได้เลยครับ ไป อันนี้คือบ้านที่เราหลบภัยใช่ไหมเดี๋ยวก่อน ผมรู้สึกว่าโอ้โหปรับเมาส์ไม่ได้ด้วยเหรอ คลิกขวาเพื่อเพ่ง ปรับเมาส์ไม่ได้นะครับ เออเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยถามจริง มาถึงก็เอาเลยเหรอ วิ่งได้ปะ อุ้ยค่อยโล่งใจนะครับวิ่งไม่ได้เกมนี้ก็จะมีแบบ jump scare นิดหน่อยนะครับ จากที่ผมดูมาคร่าวๆแล้วก็มีเสียงประตูที่มันเคาะไม่หยุดเลย อุ้ย อันนี้คือเมนูแล้วเหรอสปาเกตตี้ซอสบอลเราต้องไปไหนอะเปิดประตูนี้ได้ปะ โอเคเปิดได้ครับ ไฟฉายไม่มีนะ เหมือนเราต้อง เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ อย่านะ เสียงตู้เย็นครับ อุ้ยไฟฉาย มาถึงก็เจอไฟฉายเลยครับ เอา เก็บสิ เจอไฟฉายแต่เก็บไม่ได้คืออะไรวะเนี่ย โอ้แล้วบ้านอย่างมืด จะให้เดินอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อเปิดไฟได้ <laughs> ตู้เฮ้ยเปิดได้หมดนี่หว่า เช็คก่อนครับ แต่มันเก็บของในนี้ไม่ได้อะนั่งได้ปะนั่งก็ไม่ได้ ปิดไปสิ มันมีอะไรจำเป็นไหมเนี่ยเอ้า เป็นลิ้นชักตรงนี้เปิดไม่ได้อีก เดี๋ยวมันมีอีกประตูหนึ่งนะครับ เออต้องเป็นประตูนี้แหละ โอ้ยปิดไฟทำไมล่ะ เปิดไปสิโอ้โห โคตรมืด บ้าไปแล้วจะให้เดินอย่างเงี้ยเหรอ มันมืดไปมันมืดไป <laughs> อะไรวะ ถือเทียนได้ไหมเนี่ยโอ้โห แล้วเดินมืดๆทำไมเอ้ยมีข้างนอกด้วยนี่หว่า เฮ้ยใช่รถปะ โอ้เหมือนว่าเราจะขับรถหนีมา เสียงอะไรวะ หนีมากบดานที่นี่นะครับ ตรงนี้มีอะไรวะเนี่ย ตรงนั้นมีไฟแดงๆอยู่อ่ะ โหเสียวว่ะอยู่ความมืด โอ้โห เปิดไฟแล้วโล่งเลย ฮะ อะไรอ่ะเดี๋ยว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 ปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวผมขอสำรวจก่อน <laughs> ผมขอสำรวจก่อนนะครับมีประตู อันนี้ ประตูล็อกนะครับประตูออกไปข้างนอก เฮ้ยอันนี้เปิดได้ว่ะ เป็นห้องนอนนะ เป็นโน้ตโน้ตในการอพยพภัยฉุกเฉินถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินให้หาจุดที่มีแสงหรือจุดบังเกอร์ที่ใกล้บ้านคุณที่สุด ทางเข้าบังเกอร์จะพบได้จากห้องใต้ดิน จำไว้ว่าคนอื่นก็ทำเช่นนี้เช่นกันเวลาเจอภัยฉุกเฉินคนอื่นก็จะหาห้องใต้ดินเช่นกันเพราะฉะนั้น ควรที่จะทำงานร่วมกันแล้วพยายามหาจุด safe zone ที่ใกล้ที่สุดมีเครื่องหมายที่จะนำทางคุณไปยังที่ปลอดภัยที่ใกล้ที่สุด ซึ่งคุณต้องหลบอยู่ที่นั่นจนได้รับข่าวว่าข้างนอกนั้นปลอดภัยแล้วคุณถึงสามารถออกมาจากบังเกอร์นั้นได้ตามที่ผมอ่านมาข้างต้นเลยครับว่ามันเกิดภัยต่อโลกนะครับตอนนี้แล้วเราจะได้รับการแจ้งเตือนจากไหนอะ เสียงอะไรเดินจังเลยวะ มันอยู่ในหูผมเนี่ยเนี่ยลองตั้งใจฟังดิ เออน่ะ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  ไอ้ตรงเนี้ยแหละ <laughs> เสียงมันมาจากตรงเนี้ยแหละ ตัวอะไรไม่รู้ครับ เอเลี่ยนเหรอ อุ้ย อุ้ยมันมีเสียงด้วยว่ะมันกำลังทำอะไรวะแอบดูได้ปะ เฮ้ย อุ้ยเห็นชัดเลยตรงนี้เห็นชัดเลยโอ้โหโคตรน่ากลัว เราเข้าไปใกล้ได้ปะ อุ้ยดูดิดูหน้ามันดิ
Bye, have a great time.
เออมันยืนทำอะไรอยู่ไม่รู้ครับ รูปร่างมันเหมือนคนมาก แล้วดูกรงเล็บมันดิโคตรแหลมคมอ่ะคุณผู้ชมซี่โครงเห็นชัดเลยอ่ะ ถ้าเดินไปกูจะตายไหมเนี่ยอุ้ยโอ้ย นั่นมันอะไรวะน่ะ อุ้ยงานเข้าแล้วครับงานเข้าแล้วครับ เดี๋ยวก่อน ไปเอาไฟฉายที่ห้องครัวโอ้โหแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่เก็บวะให้เดินกลับทำไมเนี่ย หาเรื่องให้อีกแล้วครับ เสียงอะไรก็ไม่รู้ <laughs> และปัญหาคือวิ่งไม่ได้นี่สิ มันช้า มันอยู่ข้างนอกครับเฮ้ย <laughs> แมงเป่าเทียนอีก อย่าเพิ่ง อ้า ประตูเปิด อุ้ยทีวี แป๊บนึงนะ ผมเอาไฟฉายก่อน โอเค เปิดไฟฉายอุ้ย อุ้ยมันดับไฟบ้านเราครับ แม่งมีเป่าเทียนอีกนะ นี่ไง ภัยฉุกเฉินครับ จริงด้วย พวกมันอยู่ที่นี่ จะใช่ไงเมื่อกี้กูเพิ่งเจอเลยเนี่ย <laughs> มันอยู่ข้างนอกเนี่ย ไม่รู้มันเข้ามาหรือยัง ควรไปไหนวะ เราได้ไฟฉายมาแล้วนะครับ ควรไปห้องเดิมปะ เนาะน่าจะต้องไปห้องเดิม แม่งมีเป่าเทียนด้วยโคตรหลอน อะไรวะ ของเก็บไม่ได้สักชิ้นน่ะ <laughs> โอ้เปิดตู้ <laughs> คิดว่าเสียงอะไร อะไรอ่ะ คาริส คืนเสื้อตัวโปรดของฉันได้แล้ว ฉันต้องใช้มันเร็วๆนี้ อืม ไอ้คาริส อย่าลืมนะ ถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วไปคืนเสื้อด้วย <laughs> เขารีบใช้ เออ ว่าแต่ตอนนี้เราอย่าเพิ่งห่วงเรื่องอื่นเลยครับ เราห่วงชีวิตตัวเองก่อน เอ้า ล็อก คือยังไงวะเนี่ย เมื่อกี้ยังไม่ล็อกเลย เอ้า เทียนตรงนี้กลับติดครับ ตอนแรกมันดับไปแล้วนี่ เดี๋ยวก่อนนะ ตอนแรกมันยืนตรงนี้ครับ มันทำอะไรก็ไม่รู้ เรากระโดดหน้าต่างออกได้ไหมอะ ต้องหาอะไรมาซ่อมหน้าต่างนะครับ นี่ไง ให้ไปหาค้อนกับไม้ที่โรงเก็บของข้างนอกนะครับ ย้ำว่าโรงเก็บของด้านนอก อ่า <laughs> แล้วปีนออกจากตรงนี้ไม่ได้เหรอวะ ไม่ได้นะ แล้วประตูออกข้างนอกมันล็อกอะ คือต้อง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย ต้องไปหากุญแจมาครับ ฉันลืมกุญแจไว้ที่ไหนเนี่ยฮะ แม่งไม่น่าลืมเลย ผมโดนแน่ว่ะ เกมแม่งไปตามสเต็ปเลยอะ หลอก jump scare กูอีก อย่านะ มันไม่ใช่ผีครับ มัน alien อย่าลืมว่าเราไม่กลัว alien นะครับ อย่าลืมท่องไว้ในใจว่าเราไม่กลัว alien เออ ตรงนี้ก็เช็คดีแล้วเนาะ ไม่มีกุญแจ ไม่มีครับเช็คดีแล้วในห้องครัว เราไม่กลัว alien เราไม่กลัว alien มีปืนสักกระบอกไหมอะ เฮ้ยกุญแจว่ะ เก็บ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 มาเก็บมาเก็บมา เนี่ยแหละไอตอนเก็บของที่สิ่งสำคัญได้เนี่ยมันตัวดีเลย <laughs> มัน อุ้ยตกใจ คิดว่าประตูเปิด เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้คือเราได้กุญแจอะไรมา โอ้ยรีบวิ่งไม่ได้เหรอวะไม่กลัวแล้วนะฮะ ไม่กลัวแล้วนะเปิดไปแล้วครับ เฮ้ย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  อุ้ย เสียงมันอยู่ข้างนอกเต็มเลยนะ จริงด้วยครับที่ว่าประกาศว่าอย่าออกจากบ้านนะ ให้อยู่ชั้นใต้ดินจนกว่าคุณจะปลอดภัย ไปครับ ไปหยิบค้อนกับไม้อันนี้คือโรงเก็บของถูกไหม ใช่อุ้ย มีตัวอยู่ในนี้เหรอ ส่องก่อน ทำมองก่อน ไม่มีนะ แล้วมันขยับได้ไงวะ เช็คหลังก่อนเผื่อมีอะไรมาตะครุบ หลังเคลียร์ครับค้อนกับไม้เก็บมาแล้วครับ ไอ้ทางกลับนี่แหละ อย่านะเว้ยมีค้อนนะ มีแค่ค้อนก็สู้นะเฮ้ย หลังชิดกำแพง <laughs> จังหวะนี้หลังต้องเฮ้ยอะไรวะอะไรวะ หลังต้องชิดกำแพงครับ โหแล้วมาอยู่คนเดียวด้วยอ่ะ ถ้าอยู่คนอื่นค่อยโล่งใจหน่อย ไป ไปซ่อมหน้าต่าง อย่านะ อย่ามีอะไรเซอร์ไพรส์นะ เราต้องไม่กลัวครับท่องไว้ในใจว่าเราไม่กลัว alien นะ ของกุยกุ อ๋ออ๋อ ยังไม่ทันกดเลยแม่งซ่อมให้เอง <laughs> ตกใจเลยคิดว่าเสียงอะไร แล้วไงอ่ะซ่อมแค่นี้เจ้ามันอยู่ไหมเนี่ย ฮะ ไปดีกว่าคือ เฮ้ยมันเข้ามา มันเข้ามาในบ้านครับ แล้วอย่าบอกนะโดนแดกไปแล้ว เรื่องนี้เกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อห้าปีที่แล้วอ่ะมันบุกรุกไปทั่วโลกเลยไม่มีใครรู้ว่าพวกมันคืออะไร ผมตอบให้ไหม พวกมันคือ alien เอเลี่ยนน่ะ <laughs> รู้จัก alien ไหม พวกมันอยู่ที่นี่ ใช่ครับตามคอนเซ็ปต์เกมเลย อย่าบอกนะ จบแล้วเหรอ วิมีการซ่อมไม้ครับอ๋อทีนี้เราปิดสนิทแล้ว ปิดห้องนี้สนิทครับ เฮ้ยเมื่อกี้ขึ้นว่าอะไรอ่ะเหมือนให้เข้าไปที่ เสียงอะไรวะ เหมือนเข้าไปที่บังเกอร์อะไรปะ ไม่ทันได้อ่าน อ๋อเราเอาไม้ไล่ปิดตามพวกหน้าต่างแล้วนี่ เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันเข้ามาในบ้านแล้วนะ เปิดได้ครับ เฮ้ย โอ้ยตอนแรกก็ว่าเสียงมันหายไปไหนวะ อย่านะ ผมเดินมาไหนวะเนี่ย มาห้องเก็บของอีกทำไมเอ้ยทางนี้ไปได้เหรอ เฮ้ยทางนี้เหมือนไปได้เลยอะ มีอะไรไหมอะ มันเหมือนไปได้นะครับไม่รู้ว่ามีอะไรเปล่า เหมือนมาข้างหลังบ้าน ตรงขวามือเอ้ยเราต้องหาชั้นใต้ดินนี่ตรง ตรงนี้มีประตูอ่ะเฮ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วเดินไปหาทำไมเล่า แม่งอยู่รอบบ้านเลยครับ บางทีฉันอาจจะปลดล็อกมันได้นะ ปลดล็อกประตูนี้ปลดล็อกยังไงวะหากุญแจอีกแล้วเหรอ แต่มันเขียน มันเขียนว่า เฮ้ยดิวเหรอสว่านเหรอ อ๋อ เหมือนเห็นสว่านอยู่นะ แป๊บนึงครับต้องเดินกลับเฮ้ยอย่าสิต้องเดินกลับไปที่บ้านครับ ตรงนี้เปิดได้ปะ คงไม่คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง เสียงแม่งโคตรหลอน วิ่งไม่ได้เหรอวะทำไมมึงใจเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยวิ่งได้ นี่ไงแล้วทำไมตอนแรกผมว่ามันวิ่งไม่ได้วะ วิ่งได้ครับโอ้โห มัวแต่เดินช้าเฮ้ยนี่ไงสว่าน เก็บมาแล้วครับ ไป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  อย่านะเว้ย เร็ว วิ่ง รัน จะรอดไหมเนี่ย เออ เสียงเคาะอะไรแล้ว ผมว่าชั้นใต้ดินน่าจะอยู่ หลังประตูบานนี้นะครับใช่ปะ ไม่แน่ใจเอาสว่านมา อ๋อสว่านมาเจาะครับ เจาะรูใส่กุญแจอะเพื่อให้มันแบบ เปิดประตูได้เรียบร้อย แล้วนี่ไงห้องใต้ดินใช่ไหมเนี่ยใช่ เฮ้ยเดี๋ยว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  มันล็อก เฮ้ย แม่งจะแดกหัวกูอยู่แล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรมั่วซั่วไปหมดเลยวะตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ข้างหลังนี้มีอะไรไหม มีเรือ มันล็อกอ่ะ อันนี้คืออะไร ฮะ คิทเช่นห้องครัว ให้ไปที่ห้องครัวเหรอ เดี๋ยวก่อน และมีสัญลักษณ์หมุน เฮ้ย แม่ง <laughs> หายใจข้างหูเลยเมื่อกี้ เหมือนเราจะต้องกลับเข้าไปในบ้านนะครับ ปล่อยมันปล่อยเสียงพวกนี้มันไม่ทำอะไรเรานะครับปล่อยมันไปไอ้คือไอ้ตัวที่มันเข้ามาในบ้านเรานี่ เราไล่มันออกไปแล้วใช่ไหม ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ไปที่ห้องครัวครับ เหมือนจะ อ๋อนี่หรือเปล่า จริงด้วย เสียงอะไร ผมว่าไม่น่ารอด ผมว่าน่าจะโดนจังหวะนี้ อย่านะเว้ย เสียงดังไว้ก่อน <laughs> ต้องเสียงดังกลบเกลื่อนไว้ก่อน คือหมุนภาพไปกี้ก็ประตูก็จะเปิดแล้วใช่ไหม ไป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  รีบวิ่งรีบวิ่ง อย่ามี jump scare นะเฮ้ย ไปแล้วครับน่าจะรอดแล้วแหละ ต้องหลบที่ชั้นใต้ดินครับ ไม่งั้นเราอาจจะโดน alien แดกหัวก็ได้นี่ไง อ่าอย่าบอกนะมันหลบที่ชั้นใต้ดินต่อนะ <laughs> มีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติที่นี่อ่ะ แน่นอนแหละอย่าบอกนะ <laughs> มันรอต้อนรับเราอยู่ อะไรอ่ะ เออเออทำไมภาพเบลอๆวะ คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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  อุ้ยมีรอยเลือดด้วยอะแล้วพอผมเดินเข้าไปตรงนี้มันมีเสียงกระซิบอะไรอยู่ไม่รู้นะครับ นี่มันไม่ใช่บ้านเราใช่ไหม โอ้ยดูเสียงมันสิ ผมว่ามันอยู่ข้างล่างนี่ว่ะ เราจะรอดไหมเนี่ย อย่านะ อย่านะ มีไหมเช็คก่อน ขวาเคลียร์แล้ว ตรงนั้นจุดบอดว่ะ ทางนี้ก็มีประตูอยู่นะครับ เดินเข้าไป เออเฮ้ย นี่ไง อุ้ย เอา แล้วก็ cutscene ไปครับ จบ demo เรียบร้อย โอ้โห ยังไม่ทันแบบเจอแบบ jump scare แบบจังๆเลย <laughs> จบซะและอะไรวะ นิดเดียวเอง ก็เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเกม They Are Here หลอนกันใช่ไหมครับเออสำหรับใครที่กลัว alien ต้องมาสายนี้เลยนะ แต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีเกมแนว alien ที่แบบหลอนมากกว่านี้นะ ใครพอจะมีเกม alien แบบหลอนๆไหม สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ผมจะได้ไปหาเล่นดู เผื่อแบบลองท้าทายตัวเองว่าเรากลัว alien ไหมอะไรแบบนี้ไง <laughs> ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครชอบเกมแนวสยองขวัญแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็เพียงพอสำหรับแค่นี้นะครับ เกมหน้าจะเป็นเกมอะไร รอติดตามรับชมกันนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย alien ก็หลอนเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไปแล้วครับ